แค้นน้องกับแม่อะ
เป็นเหาเป็นเหาอย่างเงี้ยล้อเหรอ
ใช่คือแม่ก็หาทั้งวันทั้งคืนน้องชายก็มาล้อมาล้อทีนี้วันหนึ่งหนูไม่รู้จะทำยังไงหนูหนูเป็นเด็กแสบอ่ะ
เออ
หนูก็เลยเปิดไฟแล้วก็ส่องแล้วก็ไซหาไข่เหาแล้วก็ปล่อยใจหัวน้องกับแม่
โหดโหดเหี้ยมที่สุดเป็นพี่สาวที่เอาเหาไปใส่หัวน้อง แล้วน้องเป็นไหม
เป็น
เป็นแล้วล้อไหม
หรอ
ล้อ
ก็เป็นตั้งแต่มดถึงบ้านเนี่ย หนูก็ไม่รู้แต่ว่าตอนเราเป็นอนุบาลอ่ะ
ยุคเรานี่คือต้องเป็น
โอ้
ใช่อนุบาลแล้ว
แล้วใช้ใช้หวีเสนียด
วิเสนียด
ใช่หนูเกลียดมาก
ทำไมอ่ะ
อีหวีที่ทีแดงๆอ่ะ
ใช่อีกอีกสองข้าง
เจ็บกะ
ใช่
แล้วลูดไปปุ๊บแล้วก็จะ
มันเจ็บ
สนุกมาก
มีป๊ะป๊ะแป๊ะ
ใช่แล้วก็แม่ก็จะไปเอาจานสังกะสีมาแล้วก็มารู้ว่าอันไหนไปไข่เต้งอันไหนไปไข่แตบอ่ะ
ไอ้อย่างไข่แตบไข่
ไข่เต้งกับไข่แต้มมาแล้วเด้อ
บะเบ๊ะบะเบ๊ะกะ ไข่แตบมันบะเบ๊ะ
เออมันบอกเบ๊ะแล้วแบบถ้าสมมุติว่าแล้วจานสังกะสีมันจะดังกังวานมากเป็นพิเศษมัน
อ๋อ
อ่า
จะปิ้งคือวันนั้นทั้งวันหนูไม่ได้ไปเที่ยวเลยหนูนั่งแทดเหา ใช่
ทำอะไรนะ แท็ก
<laughs> หวีแทดก็ภาษากลางเขาเรียกว่าอะไรอะ
แท็ก
บี้
หวี หวีหวีแทด
วีวีสามสามเหา
วีวี
เออนั่นอะ
สามเหาเออ
หวีอันนั้นน่ะแล้ว
เฮ้ยนี่ยังทันเหรอวะ
เฮ้ยแล้วมันมีแบบเป็นตัวเป็นสัตว์ด้วยนะ
หนูทัน ใช่
ม่วนขนาดอะ
เออ
แล้วหนูอ่ะแบบ คือพอหนูติดเหาเพราะว่าเด็กอนุบาลเขาจะเอาหัวนอนชนกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อ่าน้องกลางวัน
แต่ตอนหนูเป็นอ่ะหนูเป็นตอนประถมแล้วเพราะว่ามีน้องชายแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่า
แล้วทีเนี้ยไอ้ต้นอ่ะน้องชายหนูชื่อต้น
อ่า
เป็นเหาว้ายเป็นเหาไม่ได้ไปเล่น
มันชอบล้อเนาะ
มันชอบล้อแล้วมันมีความรู้สึกว่ามันเป็นเด็กผู้ชายมันไม่เป็น
เออ
เออ
เหาหรอก
อายผู้หญิงเป็นเหาอายเนอะ
ใช่แล้วแบบแล้วเราก็อยากเล่นอ่ะวันเสาร์วันอาทิตย์เราเรียนหนังสือจันทร์ถึงศุกร์เราก็เหนื่อยมากพอแล้วอ่ะเสาร์อาทิตย์ต้องมานั่งแทดเหาแหมมาก
อ่า
เออออกไปเล่นไม่ได้นะเดี๋ยวติดบ้านอื่น
ใช่ติดบ้านอื่นแล้วก็หัวนี่มีแต่กลิ่นใบน้อยหนาแบบหนูแค้นมากอ่ะ
เออ แข้งไข่
แค้นน้องกับแม่อะ
เป็นเหาเป็นเหาอย่างเงี้ยล้อเหรอ
ใช่คือแม่ก็หาทั้งวันทั้งคืนน้องชายก็มาล้อมาล้อทีนี้วันหนึ่งหนูไม่รู้จะทำยังไงหนูหนูเป็นเด็กแสบอ่ะ
เออ
หนูก็เลยเปิดไฟแล้วก็ส่องแล้วก็ไซหาไข่เหาแล้วก็ปล่อยใจหัวน้องกับแม่
โหดโหดเหี้ยมที่สุดเป็นพี่สาวที่เอาเหาไปใส่หัวน้อง แล้วน้องเป็นไหม
เป็น
เป็นแล้วล้อไหม
หรอ
ล้อ
ก็เป็นตั้งแต่มดถึงบ้านเนี่ย
แม่ก็เป็นด้วย
เหรอ
แม่ก็เป็นด้วย
เคยเป็นไหม
เป็นแล้วตอนที่เป็นมันเต็มหัวเลยอะอีเหาอะแต่เราไม่รู้ว่าอะไรคือเรียกว่าเหาหรืออะไรอย่างเงี้ย
เห็บป่ะตอนนั้นเห็บป่ะ
เด็ก
เอานะ
พ่องพ่องพ่อง
<laughs> แต่ชอบนะเป็นพี่สาวที่โหดเหี้ยมจริง <laughs> แกะแกะเหาใส่หัวน้อง
ใจอะเออ
สำนึกผิดแล้วครับ
เออ
แล้วตอนเด็กๆบอกแสบมากหาวิธีที่ไม่ไปโรงเรียนด้วย
เออ
ใช่ คือเนี่ยพอเราเป็นเหาแล้วเราก็อยากอยู่บ้านมากขึ้น
เออเราอายอ่ะ
เราก็เลยมีความรู้สึกว่าแบบ
เขิน
เออเราต้องพยายามหาวิธีที่ให้เราไม่ไปโรงเรียนแล้วนี่เด็กอนุบาลนะคะ
อ่า
หนูเป็นเด็กอนุบาลคือรถโรงเรียนอ่ะใกล้บ้านหนูมากเขาก็จะมารับเราก่อน
ครับ อืม
เขาก็จะบีบแตรปิ้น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 ในขณะที่แม่กำลังจะเตรียมกระเป๋าให้เราเราก็วิ่งไปในห้องน้ำแล้วก็ตักน้ำราดตัวเอง
ใส่ชุดนักเรียนยังใส่
ใส่ชุดนักเรียนให้ชุดนักเรียนเปียกเพื่อที่จะไม่ได้ไปโรงเรียนแล้วแม่ก็เดินมาแล้วก็จับแขนแล้วก็ฟาดแล้วก็บอกว่ามึงมาชุดนักเรียนนี่ชุดเดียวกัน
อ๋อ
เออ
ชุดเดียว
แม่ก็เลยให้รถตู้วนไปรับบ้านอื่นก่อนแล้วก็กลับมารับเราใหม่
แล้ว รอพึ่ง
อ๋อ
พึ่งให้แห้ง
ไม่มีหลายชุดมีหลายชุดแล้วในขณะที่เราก็ขึ้นรถโรงเรียนไป
อ๋อ
เพื่อนถามโดนแม่จอมมากะ
โดนแม่ชอบ
<laughs> ฟีลอะไรอย่างนั้น